มาตอนนี้ก็คงถึงเวลา ชำระร่างกายแล้ว หลังจากเสร็จงานก็ต้อง ชำระล้างร่างกาย ใช่ไหมครับ สำหรับกติกาที่เมื่อกี้พูดไปนะฮะเรื่องการ ประกวดคลิปนะครับก็ คงชัดเจนแล้วว่ามีสามคลิปเนาะที่จะให้ทุกๆคน เลียนแบบกันมานะครับคลิปทำผมคลิปแปรงฟัน แล้วก็คลิปกินวิตามินเออ หลายคนทวีตมาถามเอาอย่างนี้ คลิปของพี่โคมปะการังนี่ก็ประกวดได้ ชนะเลิศแน่นอนเลยนะต้องบอกว่าสำหรับของพี่โคมคลิปทำผมนะฮะต้องต้องยกเว้นไว้ว่าคลิปนั้นเนี่ยถือว่าเป็นคลิปที่ได้เผยแพร่ไปแล้วแล้วก็ ฮอตฮิตไปแล้วนะครับทุกๆคนชอบไปแล้วแต่ว่าถ้าพี่โคมจะทำคลิปอื่นมาประกวดเนี่ยก็ยินดีมากๆเลยเพราะว่า เอ่อ ก็ชอบนะครับในความคิดสร้างสรรค์ของพี่โคมแกนะฮะ เอ่อ ดูคลิปโบ๊ะหน้าแล้วนี่ต้องเจอคลิปลบหน้าแล้วล่ะ เล่นละครนะฮะแต่งหน้าหนามาก ก็ต้องล้างกันให้ดีๆหน่อย โอ้โห หนาไม่หนาดูลงพื้น ไฟมันเยอะฮะละครแสงแบบจัดมากถ้าไม่แต่งแล้วหน้าซีดกลายเป็นแบบ กลายเป็นไก่เลย สำหรับคนถามมาครับว่าเรื่องเอ่อ โอ้ยผมแบบ โอ้ย ผมติด เดี๋ยวขอที่คาด คาดอันนี้ก็กลัวโดนล้อเองเลยมีอยู่อันเดียวฮะที่คาดแพนด้าของผม อันอื่นไม่มีแล้วอ่ะ ถ้าดูปัญญาอ่อนไหมเนี่ยโทษด้วยแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับของ